ผ่านมาบ้านนี่ เห็นไอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่เพิ่นน่ะ ดกดกเนาะค่ะ ปลูกง่ายเนาะค่ะ บ่ได้ถามพี่เพิ่นว่า ใส่อิหยังอยู่บ่ คือมางามแท้ ดกก็ดกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เอาไปแช่อิ่มเนาะค่ะ เป็นหวัดจั่งซี้ได้จักพวงคือสิดี เผอิญเพิ่นบ่อยู่ คันเพิ่นอยู่ยายก็สิขอเพิ่นจักพวงดอก แต่ว่าเพิ่นก็เคยบอกอยู่ว่า คันอยากมาเก็บเอาเด้อว่าซั้น เรื่องของเรื่องมันสูงหั้นล่ะ <laughs> ยายเอาบ่ถึง ว่าซั้น เอาจักพวงหนึ่งไปจิ้มเกลือ กินแก้หวัดสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ดกค่ะ อีกบ้านหนึ่งก็ดกดก ค่ะ ยายว่าสิแวะไปเบิ่งบ้านนั้น เพราะว่าต้นเตี้ยกว่านี่ เดี๋ยวไปขอน้องเพิ่นจักพวง อันนี้ต้นสูงค่ะ ต้นสูง อันยายเอาบ่ได้ สูงหลายเนาะค่ะเนาะ แล้วยายสิพาชมอันสวนเพิ่น เพิ่นมีพื้นที่หน่อยๆ ดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นอันปลูกหั้นปลูกนี่ เฮ็ดให้สวยงามขึ้นมาได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลายก็งามงามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พื้นที่เพิ่นหน่อยๆ ดอกค่ะ แต่เพิ่นสามารถปลูกไม้ประดับได้สวยงาม เป็นพื้นที่ข้างซอยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ได้รุกล้ำดอก นี่ค่ะ มาดูกัน นี่ก็สวยสวยเนาะค่ะ ป๊าด ต้นอิหยังคืองามแท้นี่ ต้นม่อน ต้นหม่อนบ่ นี่ค่ะ ใบใหญ่ๆ นี่ค่ะ โอ้ แม่นอยู่ค่ะ ต้นม่อนบ้านเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นม่อนกระแส นี่ค่ะ เอาไปต้มใส่ไก่เนาะ อันนี้ค่ะ บอนสีเพิ่นกะแขวนไว้แบบนี้ งามงาม ได้หลบใต้ต้นไม้เนาะ ก็สิบ่โดนแดดเผาปานใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ อู้ นี่เด้อค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ดั้งเดิมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีลูกล่ะ นี่ค่ะ อันนี้พันธุ์ดั้งเดิม เดี๋ยวยายสิขยายเนาะ ยายเคยขอเพิ่นไปปลูกอยู่ ยายเพิ่นบ่ได้แต่งโตให้เพิ่น นี่ บ่มีลูกจักเทื่อ ยายบ่ฮู้เนาะ โอ้ หลายลูกอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายเพิ่นไปตัดถิ่ม อู้ นี่อีกค่ะ นี่ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่กิ่งนี่ สองกิ่งเนาะค่ะ อู้ อันนี้ก็สุกละ โอ้ อันนี้ลูกใหญ่มากเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่สุกก็มีเนาะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่ค่ะ อู้ ลูกแต่ว่าติดเป็นช่อๆ เนาะค่ะเนาะ ด้านในเพิ่นก็หลายหลาย ติดเป็นช่อๆ ห่างๆ เนาะค่ะ ค่ะ ยายพามาชมสวน โอ้โห นี่อีกค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ อันสุกก็สุกแล้วค่ะ โน่น ลูกดำๆ มันสุกค่ะ แต่ยายก็บ่ละลาบละล้วงเก็บของเพิ่นดอกค่ะ แค่ได้มาชมก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ เสียงเครื่องบินก็มาเนี่ย พุ้นน่ะ ลูกติดหลายอยู่ค่ะ แต่เพิ่นก็สิห่างๆ เนาะ เพิ่นว่าชอบให้แต่งโต เพิ่นว่า นี่ค่ะ อีกด้านล่างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมือเย็นค่ะ ปลูกอิหยังก็งามค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ค่ะ สีแดดส่องเนาะค่ะ สีขาวงามงาม นี่แหละค่ะ ลักษณะการปลูกของเพิ่น นี่ <laughs> เพิ่นก็สิแขวนไว้เนาะค่ะ บ่กินเนื้อที่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บอนสีเพิ่นก็งามงามเนาะค่ะ โอ้ อันนี้แก้วหน้าม้า นี่ค่ะ ไม้ประดับแก้วหน้าม้าเนาะค่ะเนาะ งามงาม มาเหยียบอีหยังอะเนาะ อันนี้ งามมากเลยค่ะ แก้วหน้าม้า โดนแสงแดดแฮงงามเนาะค่ะ นะคะ นี่อีกบอนสีเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นปลูกไว้ นี่ค่ะ อยู่ในฮ่มนะ บ่โดนแดดหลายปานใดเนาะค่ะ นะคะ ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ